ขอให้พยายามพูดภาษาอังกฤษก่อนที่ครูโจจะพูดนะครับ คุณมาจากที่ไหน Where are you from? ฉันมาจากประเทศอังกฤษ I am from England. คุณอยู่ที่ไหน Where are you? ฉันอยู่ที่บ้าน I am at home. คุณกำลังทำอะไร What are you doing? ฉันกำลังทำงานบ้านของฉัน I am doing my housework. คุณไปไหนมาเหรอ Where have you been? ฉันไปที่ตลาดมา I have been to the market. แล้วคุณซื้ออะไรเหรอ What did you buy? ฉันซื้อของเยอะมากเลย I bought a lot of food.